อ่ะสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอด บ้านพ่อย่าสิมาตามแนวทางของพ่อย่า งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้อง งวดที่แล้ว ของพ่อย่าเขาตัวเลขวิ่งเนาะพี่น้องเขาตัวเลขวิ่ง เขาตัวเลขวิ่ง ให้หากับเก้าแต่พ่อเพิ่นมักเก้าก็มาเก้าเนาะพี่น้อง เขาตัวเลขวิ่งส่วนจับคู่นี่หาหนึ่ง เรียกมันออกหกหนึ่งเนาะพี่น้อง หกหนึ่ง เขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องได้อเขาตะเลขวิ่ง เลขจับคู่ว่าเขาขอโทษขออภัยพี่น้องเลขมีเขาไม่หลุดทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขาไม่หลุดเนาะ เอาเขาก็มาตามกันต่อ อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
เออ
พ่อหวัดดีค่ะ เป็นจังไดน้อพ่องวดที่แล้วนี่
เพียงใดซื้อซื้อจังใดซื้อเลขซื้อ ซื้อหกหนึ่งบน นี่จะเป็นเสี้ยนแท้เนาะ เสี้ยนนี่เป็นหยังมักซื้อเลข
<laughs> บ่
ฮะ
บ่ขึ้นบนโลกล่างบ่ขึ้นบ้านโลกบน
อ่า อ่า
เอาแม่ครัวก็เห็นคือกันเป็น
คัน คันซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง พ่อคือบ่ลงล่าง
มันบ่มักแล้วนี่เฮ็ดมันก็เป็นบนบาด
อันหกหนึ่งอ่ะนะ
สูตรสูตรบนเนาะพ่อเนาะ
หกหนึ่ง
สูตรบนก็ซื้อแตะบน โอ้ซื้อหกหนึ่งบน
แบบนี้นั่น สองสองไปล่างมันนี่
อืม
พันเปอร์เซ็นต์
โอ
ว้าว
้ เอ้าพ่อ อันงวดนี้เลขวิ่งแยกบ่พ่อ
เนี่ย
แยกแล้วบานนี้
อันบ่ให้บนบวกล่างกันบ่ โอ้งวดนี้แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ใส่พ่อเด่นบนตัวใดพ่อ
บนบนแปด
อ๋อเดี๋ยวๆเบิ่งฝีมือพ่อเขียนไว้เนาะค่ะ
ก็จะว่าไปซื้อไว้เย็น
เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนตัวใหญ่ๆให้เนาะค่ะ
กันไว้
เอาวิ่งบนแปดเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง เอาพ่อยาเนาะเดี๋ยวจังสิไปเขียนโลโก้ทางหลังทางใต้ วิ่งบน แปดเม็ดเดียวโคโล
โอ
บ่แม่บ่ได้คือกัน
้ ย บ่ได้บ่หมานจักเที่ย
เจ็ดแปด
มันกันหลายโพด ซื้อบ่ได้
หนึ่ง
แม่นอยู่ครับ
แปด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็แฮงบ่ได้
เก้า ศูนย์
เนี่ยมือออกจังซื้อ
แปด
เขากันซื้อ
เก้า
กันแล้วก็บ่ซื้อ
ศูนย์แปดเจ็ด
บนก็ก็ก็บนวิ่งตัวใดพ่อบนวิ่งแปดบ่
แปดแปด
แปด
โอ้บนวิ่งแปด
แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
โอ้
หนึ่งแปด เดี๋ยวเด้อค่ะแม่ครัวกำลังเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เก้าแปด
บนวิ่ง บนวิ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งแปด
ตัวกลับพร้อม
บนวิ่งแปด
ครับ ครับจริงแล้ว
บนนี่ก็มี
ค่ะ
บนก็มีหนึ่งแปด เจ็ดแปด
กลับเอามักก็กลับเอาตัว
กับตัวเนาะครับเนาะ
กลับเอา
แล้วก็เก้าแปด
วิ่งล่างสองเม็ดเดียว
โอ้มีเลขสามมีเลขสามตัวพร้อมตัวนี้พ่อ
แมน
โอ้เลขสามตัว
แล้วมีสามตัวนะ
เลขสามตัวก็มี หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์
พ่อจับคู่ตัวใดพ่อสี่สองสองศูนย์บ่
แปด
ส่วนล่าง
เออ นี่แล้ว
สี่สองกับสองศูนย์ห้าสองเก้าสองแม่นบ่พ่อ
ศูนย์
สองศูนย์นะตัวนี้
แปด
ค่ะ
มันเป็นว่า
สองศูนย์บ่พ่อทั้งเทิง
สองศูนย์
เจ็ด
สองศูนย์
สองศูนย์สอง
สี่สองแม่นบ่บัดนี้
สี่สองห้าสองเก้าสอง
สี่สอง
ล่าง
ห้าสอง เก้าสอง พ่อระวังบนพ่อพ่อมักตัวใดกรณีพิเศษอยู่บ่
มักก็มัก หนึ่งแปดนี่แล้ว
โอ
มั้กหนึ่งแปด
ตัวหนึ่งแปดเด้อค่ะพี่น้อง
เอาอันอันนั้นพ่อเป็นหยังอันสี่สองแล้วก็สองศูนย์บ่พ่ออั่น
แมน
สองศูนย์ สี่สองห้าสองเก้าสอง
เอา เอาเลขสามตัวมีมีสี่คูณตัวนี้
บ่แม่นตัวนั้นเพิ่นจับซื่อๆ
ว่าแล้วห้ามคำมันเป็นเบือนมันจะเป็นตัวนั้น
อ๋อบ่
ก็ไปเนี่ย
ล่าง
อ๋อถ้าเป็นบนเนี่ยสิเป็นตัวนั้นบ่พ่อ
ล่าง ล่างวิ่งสอง
ว่ากลับเอาก็ยังว่า
อ๋อ
แต่ว่าสองนี่ว่าแน่นอนแล้วสองมา
โอ้พ่อมั่นใจสี่สองมาแน่นอน
ว่าหันนั่น คือหนึ่งตัวเดียวเนาะ มันก็ไปว่าหาเลยมันก็สิหาหนึ่งก็สิกลับเอาแต่เสร็จแล้วบอกให้กลับ
พ่อพ่อล่างล่างพ่อมั่นใจตัวใดพ่อ
มันเป็น สอง
บ่หมายถึงคู่ ที่พ่อจับคู่ไว้ไหมพ่อ
คู่ ก็สี่สองห้าสองนี่แหละ
โอ้ยเอานักสี่สองกับหาสองแม่นบ่พ่อ
อ่า
อ๋อเอาพี่น้อง เด่นที่สองสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง เอา ระวัง บนล่างอ่ะพ่อยาเนาะโลโก้เพิ่นเนาะ
ยัน ยันแต่ ศูนย์เลยมาพา
โอ้พ่อว่ายันแตะศูนย์มาพาสิ
ศูนย์กับศูนย์สองศูนย์ห้านี่แหละเมื่อกลับที่
อืม เอาล่างพ่อมักตัวใดอั่น
สี่สองกับห้าสอง
โอ้
สี่สองห้าสอง
สี่สอง โอ้
เอา
โอ้พ่อว่าสองอหย่างก็สองมามาแน่นอนที่พ่อ
มาแน่นอน
สองมาแน่นอนที่ ตามเราบ่ได้
เอาค่ะพี่น้อง
โอ้พ่อมั่นใจที่สอง
หนึ่งกุมภา หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง พอย่าวิ่งบนแปดเม็ดเดียว จับคู่สามตัวมีหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนสองตัวมีหนึ่งแปดเจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดแปดเก้าตัวกลับพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง พอเพิ่นบอกว่าเน้นที่หนึ่งแปดมัก เป็นการส่วนตัวหรือว่า พ่ออาจจะมักเนาะค่ะ ส่วนล่างวิ่งสองเม็ดเดียว จับคู่มีสองศูนย์สี่สองห้าสองเก้าสอง เน้นที่สี่สองกับห้าสองเด้อพี่น้อง
แต่ว่า
เอาไว้ค่ะ
คันมีตัวใช้ก็หาใช้รถสอง
ค่ะ
หาใส่สองสิครับ
อืม
ถ้าถ้าที่ เอฟ ซี มีตัวดีๆ
จ้า
เด่นๆก็ของเฮาเนาะพ่อเนาะ
อ่า นั่นแหละก็หาใช้
ค่ะ หาใส่สองเลยมาร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อ
พันเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
โบ
<laughs> เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
พ่อ ค่ะ เอาแคปนะ
โอ้พ่อวางใดก็บางหนึ่งหันสองนี่พ่อมักสองแห้งกันวันนี้
สองมัก
ล่างนี่
ล่าง
โอ้มักคัก จนมั่นใจพ่อว่าจักเปอร์เซ็นต์ของบางหนึ่งหัน
พัน
พันเปอร์เซ็นต์
<laughs> พันเปอร์เซ็นต์มั่นใจนักเลยพ่อ
ว่า ว่าแต่หนึ่งเนาะแต่ว่ามันทำเป็นขนาดปากอันหาก่อนว่าหั่นเล็บ
อืม
โอ
ก็สิว่าเล็บ
้
เป็นหาหนึ่ง หาศูนย์หาหนึ่งตัวมัน
อืมบ่เป็นหยังพ่อมันก็มีเฮาก็บางครั้ง
แต่ว่าเก้าก็หาแต่เงือดก่อนพุ่นว่าแต่มันมาเอาเงือดสองแต่มันเป็นยังไงอยู่นู่นนี่
ค่ะ
อืม
มันลาย
<laughs> เอา
เสียเดียวเท่านั้นแหละมันแล้วล้วนเสียเดียว
อ่า ค่ะค่ะธรรมดาก็มีเข้ามีหลุดมีออกเนาะค่ะ
บาทนี้งวดนี้
พี่น้อง
อันงวดนี้ละพ่องวดนี้ งวดนี้
งวดนี้พ่อว่าพันเปอร์เซ็นต์เด้อสองค่ะ
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ผลบาทนี้
สำหรับสองล่างเด้อค่ะสำหรับสองล่าง
สอง
บ่เกี่ยวกับอันตัวอื่นเด้อค่ะสองล่างเม็ดเดียวนี่คือพันเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะพี่น้อง
วิ่งได้
วิ่งได้สรุปแล้วระหว่างบนบนนี่วิ่งแปดยังบ่ทอสอง
อืม ตัวสอง
สองนี่มั่นใจคักแล้ว
มันใจ
เอาขอบคุณขอบคุณเด้อพอที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเด้อพอเด้อ
ครับ
ค่ะ สาธุ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณครับผม
ค่ะ เอามักชอบคลิปนี้เบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง อ่า ดูพิจารณาให้ดีก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้อง เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
อืม
กดติดตามเด้อค่ะ
มักก็หาใส่เอากลับเอาตัว
สวัสดีค่ะ
ก็ก็กลับตัวนำนะพ่อเนาะ
ค่ะ
กลับตัวนั่นก็ทำมัก
กลับตัวนำ
ค่ะ
เพราะว่าเลขของพ่อบ่ได้ปักหลักต้องกลับตัวนำก็จะลืมอย่าปาอย่าถิ่ม
ค่ะ
อ่าประมาทบ่ได้เด้
ค่ะ
แต่ว่าสองมาเนี่ย ก็จะเป็นสองอย่าง
อืม
อืม
<laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามั่นใจที่สองมั่นใจแห้งกันบ่พ่อเดี๋ยวนี้
มันแห้งเลยเนาะ มัน
เอาไม่พอในแม่สม
ว่ามันถือจังหวัดได้
เลขวิ่ง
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 มาสองคน ค่ะบอผู้หนึงอยู่ในรถ
เอาคอยโชคๆกันมาเรื่อยๆแห้งเด้อ พี่น้องเฮา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม